ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์ม มาอยู่ที่บ้านสำริดนะครับบ้านสำริดนะครับบอกง่ายๆกับวีรกรรมทุ่งสำริดนะครับผมอยู่ตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับโอ้โหแดงดีมากครับผมพี่น้องครับงัวตัวนี้นะครับ โอ้โหลำตัวยาว ยาวที่สุดในฟาร์มเลยตัวนี้ตัวนี้ ยาวมาก
ยาวกว่านั่น
ยาวสูง เป็นวัวที่สูงและยาวนะครับตัวนี้ความลึกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นวัวที่ยาวที่สูงและความลึกขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต้องหาพ่อที่ลึกๆมาใส่กว่านี้อีกมันจะแบบดูสมส่วนแบบกว่านี้มากเลยครับแต่อันนี้ก็สมส่วนสมส่วนถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่า มันได้ลึกแล้วนะครับแต่มัน มันมันเป็นวัวที่ยาวมากนะมันเลยดูไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่ที่จริงวัวมันลึกมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับดูจะเทียบจากคนเนี่ยครับเห็นไหมครับ ผู้หางสวยนะครับตัวนี้เป็นลูกอะไรครับผม
ลูก เอส เค สี่สองหนึ่ง
อ่าเป็นลูก เอส เค สี่สองหนึ่ง นะครับเป็นลูก เอส เค สี่สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นลูก เอส เค สี่สองหนึ่ง นะครับโอ้นมลงแล้วน่าจะท้องหลายเดือนแล้วมั้งนี่
เขาเดือนที่หก
อ่าท้องหกเดือนแล้วนะครับท้องหกเดือนท้องกับพ่อพันธุ์ตัวไหนครับ
ไอ้ อะไรรูฟัดสามสามแยกเพศเนี่ย
อ่า วัวนอกครับวัวนอกครับท้องวัวนอกเอ่อ มิสเตอร์ฟอนนอตลูฟัสสามสามนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะฟอนนอตเออฟอนนอตแหละลูฟัสสามสามนะครับ
เออ เพศ นั่นแหละ
อ่าแยกเพศด้วยใช่ไหม
แยกเพศ
อ่าท้องแยกเพศด้วยนะครับท้องแยกเพศกับฟอนตินอตลูฟัสสามสามนะครับอ่าลูฟัสตองสามนั่นแหละครับผมนมเนี่ยครับนมลักษณะเนี้ยดีนะครับพี่น้องครับอ่าเห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่านะครับมันไม่เตะเนาะ
ไม่เตะแล้วลูก
เห็นไหมครับนมมันจะเป็นสีเต้าแล้วครับนมมันจะชี้ด้านออกด้านข้างอย่างเงี้ยครับนะครับชี้ออกด้านข้างแบบเนี้ยมันจะไม่เข้าไปด้านในแบบเนี้ยนะฮะถ้าวัวหัวนมลักษณะชี้ออกมาด้านข้างเงี้ยแล้วหัวนมเล็กแบบเนี้ยลูกจะกินนมง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าเวลา ลูกวัวเอาปากไปจุอย่างเงี้ยมันก็เจอหัวนมเลยไหมเพราะว่าหัวนมมันชี้ออกมาหาลูกวัวนะครับเนี่ยครับ วัวลักษณะเลี้ยงลูกดีนะครับแล้วแบบไม่ต้องไปจัดการอะไรนะครับก็คือว่าเขาคลอดมาเขาสามารถกินเองได้โดยเร็วเลยนะครับเออตัวนี้ชีสกระชับนะครับชีสกระชับสวยนะครับ ชีสกระชับสวยแล้วก็กระดูกก็ถือว่าใหญ่นะครับกระดูกใหญ่โอเคเลยนะครับ กระดูกใหญ่นะครับ เล็บเท้าจิกดีมากครับผม เนี่ยครับและตำแหน่งตะหนอกนี่ตัวนี้ตะหนอกสวยนะครับตะหนอกสวยเห็นไหมครับเป็นรูปไข่วงรีนะครับเป็นรูปไข่วงรีอยู่ตำแหน่งระหว่างเนี้ยครับพี่น้อง เนี่ย ระหว่างขาหน้าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเห็นมือผมไหมครับเนี่ยขาหน้าเนี่ยเนี่ยครับตำแหน่งตะหนอกของตัวเมียต้องอยู่ประมาณเนี่ยนะครับตัวนี้ก็ตำแหน่งสวยนะครับเนี่ยถ้ามันโค้งมานี่อีกนิดนึงแล้วโค้งมาเนี่ยแบบเนี้ยยิ่งจะสวยมากกว่านี้ครับแต่ตัวนี้ก็สวยว่าถือว่าใช้ได้สุดๆแล้วนะครับผม อ่า ดูแผ่นหลังแล้วกันครับเดี๋ยวให้ดูแผ่นหลังครับ โอ้โหแผ่นหลังตีเอสเลดครับ สูงมากนะครับตัวนี้สูงมากเลยครับ เม็ดสีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่มีกะเลยนะครับ แดงลายทั้งเออแดงเนียนนะครับไม่ใช่แดงลายพูดผิดแดงเนียนทั้งตัวนะครับ ความสูง น่าจะ ร้อยห้าสิบห้าบวกนะเกือบร้อยหกสิบอ่ะเผลอร้อยหกสิบโอ้โห โคนหางใหญ่มากนะครับ โอ้โห ปาด พี่น้องครับโคนหาง อันนี้คือโคนหางเขานะครับโคนหางเขา โอ้สูงนะครับสูงมากผมต้องเขย่งตัว อันนี้บั้นท้ายเขานะครับบั้นท้าย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูผู้หางนะครับเป็นผู้หางที่สวยมากนะครับ ผู้หางที่สวยมากอ่ะ ดูครับ ผู้หางสวยมากเลยครับเป็นพวงนะครับเป็นพวงเป็นผู้เลยนะครับ เนี่ย สวยนะครับสวย เชื่องเชื่องใช่ปะเลี้ยงดีแท้ <laughs> วัวเชื่องทุกตัวเลยนะครับอยู่นี่ เลี้ยงดีมากนะครับเลี้ยงดีมาก เนี่ย ตัวนี้ท้องหกเดือนวะติท้องกับ อ่าพ่อนอกแยกเพศรูฟัสสามสามสามนะครับผมอ่า ตัวนี้ก็มีราคาในใจไหมครับ
ยังยังเดี๋ยวยัง
ยังอีกแล้ว <laughs> นี่ถ้าท่านได้ชอบก็ติดต่อแก้วนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะครับนี่ เปลี่ยนมุมหน่อยครับเปลี่ยนมุม หมุนหมุนหมุนให้มันเดิน ให้มันเดินโชว์ซะหน่อยมันอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวใครจะว่าหุ่นนะ <laughs> นี่ครับ วัวเดินได้นะครับนี่ครับ สวยนะครับ โอ้โห ขึ้นมาบนปูนแล้วยิ่งดูสง่างามมากครับ เหลี่ยมตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเจอรูฟัดเข้าไปนะครับรูรูฟัดนะครับเป็นวัวที่ให้เนื้อบั้นท้ายดีแล้วเหลี่ยมตัวเขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วยิ่งมาเจอแม่วัวแบบนี้ผมว่าโอ้โห ไปไกลเลยนะครับไปไกลเลยนะครับ ยิ่งใส่แยกเพศเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยครับว่าจะเป็นผู้หรือเมียนะครับ เพราะว่าน้ำเชื้อวัวนอกเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเมียนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวผู้นะครับ ก็มีลุ้นเยอะเยอะกว่าแยกเพศในไทยนะครับเพราะว่าแยกเพศในไทยของเราเนี่ย มันจะไม่ใช่แยกเพศที่ โดยทำโดยพูดง่ายๆก็ทำไม่ดีเหมือนประเทศนอกครับเพราะว่า แยกเพศในไทยเนี่ยที่ผม ได้รู้จักมานะหลายหลายหลายพ่อพันธุ์เขาก็ใช้น้ำยาไฮเฟอร์พัทนะครับไฮเฟอร์พัทนะถ้าออกเสียงไม่ผิดถูกก็ขออภัยนะครับน้ำยาไฮเฟอร์พัทเนี่ย มันจะช่วยให้โครโมโซมเพศเมียเนี่ยวิ่งดีกว่าโครโมโซมเพศผู้นะครับก็โอกาสที่จะได้ลูกเพศเมียเนี่ยก็อยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแยกเพศของในไทยเรานะครับโดยใช้น้ำยาไฮเฟอร์พัทนะครับแต่ถ้าเพศผู้เออแต่ถ้า แยกเพศของต่างประเทศนะครับมันจะมีโอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นเพศเมียนะครับอ่า แต่ก็ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีตัวผู้นะครับ ต่างประเทศตัวผู้ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมขนาด
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วแค่ของเราของในไทยเราแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไปหวังอะไรล่ะครับผมขนาดต่างประเทศเขาทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังเป็นตัวผู้ออกมาเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าตัวนี้เม็ดสีแดงเข้มเลยนะครับอ่า อ่า ออกมาออกมาตัวผู้หรือตัวเมียก็ราคาเหมือนกันนะครับ ถ้าสวยขนาดนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขอเบอร์ตาแก้ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน เออยืนสวยแล้วมันยืนสวยแล้วตา เนี่ยครับหน้าตาสวยนะครับ หน้าตาสวย แต่นอกสวยนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดช้าๆช้าๆนะครับเล็บเท้าจิกมามากนะครับลูก เอส เค สี่สองหนึ่ง ตัวนี้นะครับ นมชี้ออกมาด้านข้างดีมากครับ ลูกคลอดมาเนี่ยกินนมง่ายเลยนะครับนะครับ ผู้หางสวยนะครับ ตัวนี้ผู้หางสวย เดี๋ยวให้ดูบันท้าย เมื่อกี้เราดูบันท้ายไม่ชัดเจน เดี๋ยวครับบันท้ายเขานะครับนี่ นะครับผู้หางสวย ผู้หางสวยมากโคนหางผู้หางสวยนะครับ เดี๋ยวขอเบอร์ตาแกเลยครับอ่ะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
ห้าสองสามสอง
ห้าสองสามสองนะครับถ้าท่านใดชอบตัวนี้ก็โทรสอบถามตาแกได้นะครับ หรือต้องการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มมาดูวัวก็มาหาแกได้นะครับ ที่ บ้านสำริด ตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับวัวสวยนะครับวัวสวยทุกตัวเลยครับที่ฟาร์มผมมาเห็นเนี่ยผมชมทุกตัวเลยครับว่าสวยจริงๆครับอ่าอ่าโอเคนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ อ่า สวัสดีครับ
โอเค